เอายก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 เบิ้งเด้อบัดนี้หำยกเบิ้งยกเบิ้งบัดนี้ ว้าวบ่ แม่งน่ะได้หลายคัก ยกมาพี่เลยหำบ่ต้องซิดยกมาปล่อยเลย มามาลูกมามามาปล่อยเลยบ่ต้องแท้มามาพุ่นน่ะหำเฮ็ดโอ่งทงอยู่ล่ะล่ะ ใหญ่คักบ่พุ่นน่ะ ยกบาดนี่มันถือหำ เอาปล่อยปล่อยลงลามึงเออเออเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะหำ พุ่นน่ะปล่อยไปแล้วไปแล้ว โอ้ เอา เอา ไปไป โอ้ ยกอีกบาทหนึ่งหำยกอีกบาทหนึ่ง ยกอีกบาทหนึ่ง เอายกเลยเด้อบัดนี้เดี๋ยวเด้อเกิด ยกใส่ลูกยังไงล่ะเกิด
ขาคาบโลดแล้วก็ยก หาแนวมาตัก เดี๋ยวยาย เอานี่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวไป ปล่อยแล้วถึงเด้อ อาหำเอาเอามา เอาเนื้อตักมา โอ้ยกับว่าเอาซ้ำมาดีๆเนาะ เอาอันนี้ตักไปปล่อยเด้อหำเด้อนี่เด้อ อืม เดี๋ยวเอาไปปล่อย
เดี๋ยวไป
ยายจะยกอีกสักบาท
เดี๋ยวก็สิเอาไปซ่อม
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนของไหม ต้องมีต้องมีหัวอาหารวันเนาะเออเนาะ
อืม บอกยายเติงมายกรถบัดนี้
บ่ พอแล้วเราออกไปหลายแล้ว ไอ้เตืองเราบ่ได้มาดอกแล้วเนี่ย ไอ้หมายแล้วเนี่ย โอ้ยบ่ได้หำบ่ได้มันคำแล้ว ไอ้น้อยเดียวนึงเอามา เอา ป๋าเอ้ยเบิ่งบักลายกสะดุ้งเด้อป๋า
อุ้มมาเห็นไกลๆ
ได้บ่บ่เก้อ โอ้ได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 ้ โอ้ยเหียออกหมด เหียออกหมดไว
ขาด เดี๋ยวสิเอาไปเย็บมื้อแลง
โอ้ยเหียที่หมดพุดาพุดาเก้อเก้อเก้อเหียมันละป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บเอาลงซะเอาลงซะหยิบไหมโอ้ยเสียดายเด้หำ
ขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บลงเก็บลงอย่าเหยียบป่าน้อย นี่ตัวนึงอยู่ทั้งพี่หำนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเย็บมื้อนี้ล่ะ
เอา เอามาเย็บพี่ก็ได้ดอกหำ โอ้
เออได้คือเก่าแล้วนี่
หำเบิ่งดูเขายก เด็กน้อยเขายกสะดุ้ง โอ้ยมันมาสิได้ โอ้ย เอาซิดมาซิดมาซิดซิดมาหมองมันบ่ขาดได้เอาไปปล่อย เร็วเร็วเร็วน่ะตกแล้วโอ้ยโอ้ย
ขาดมึงเดียว
ซิดมาซะก่อนสะดอกหมองมันบ่ขาดหำ เดี๋ยวปลาไปปล่อย โอ้ย <laughs> ใส่ละตัวใดละขาดดูหันตัวใดละตกหำ ซิดลง โอ้ย แต่เสียดายป่าเนาะเราเฮ็ดขาดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเงียบไว้นี่เลยเนาะ
เก็บเอา เก็บเก็บเอาตัวใดมันตกลงหัน เห็นบ่มันตกปั๊บลงหัน เห็นบ่
นี่ไงอยู่นี่ละ
หันละเก็บเอาแน่เสียดายมัน นี่โตนมันเก็บเอาแน่มันสิบาป เห็นบ่หำ
ย้ายไปยกอยู่บ่
เอาเอา เอายายสิยก
สิได้อยู่บ่เริ่ม